เสออือสารเลาวของเอามดกับคนเขาเจ้าซื้อหานแสดงสีสางราะครับข้าพเจ้าครับปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่ในความรงวมใจน,นาทีตำแหน่งแท้ข้าพเจ้าหรันปัจจุบันเนี่ยเป็นป,ปนระธานส,ส,สมาคมอนุรักษ์ในส่งเสริมวัฒนธรรมเล่าเวลาทำใกล้คือของนายกสมาคมสมาคมวันนี้เลยไปมากข้าพเจ้าเนี่ยใส่ห่วงกันคับโอหัของของวัฒนธรรมของหมดเนีย่ย ื่อป้องการอนุรักษ์ประการรำคหญยน่งอยู่กับสังคมเราแต่ข้าพประชาคมที่ให้อันนึงน้อยนึงว่าสมงคมของข้าพเระาคมในที่ส่วนวมหน่อยหนึ่งในการนํางเหล่าไห่นาคผู้เล่นต่างหาเจะมี่าปราไล่นาเอาไปพบระเบียนป็นน้อยลงรูปงารงของประการนั้นที่จับต้องได้กับองค์การยูเนสโกของข้าวประชาได้ เดือนเดือนชิอเดือนเดือนเดือนชิบซ้อานหน้าผมแนวคมนี่กยันเเี่เายนเนาะเดียวครับเปนรองรับอเอาเป็นกเนนานานโลกอีกเายด่านนี้เดียวปัการทลาอกนด่านเทำาเท่าที่พูดในอันดานูดเปน่ารเรบซ้ออย่างแล้วเนนเลยเนาเี้ยงแค่า้อเอเป็นลด้า แน้นสมาคมเนาะสำหรับขราพระเจ้าเองสวนตัวไร้ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ามีธีรพัข่าเนาะเป็นธีริพัฒน์ีเมซุนของเราแนนะนิษ์รู้ระเด็นแลวหลายทางไม่ได้มีขาพระเจ้าเลย,เยพบว่าเพื่อนเพื่อนพยายามธีรพัของขพเจ้ารู้เรื่อก,กันเนาะพีริพัณฑ์แน่นี่แนงรอน,นุรักษักสาะไวผู้บรญดาดิ์ตำผาตว่าการตำผาปัจจุบันนี เลือดทาผ่าแบบเดิมแบบเก่าเปนห้องลืมหลายแล้เขามุงมันไปหาพดทำให้ทั้งหลคิดจะเข้ามาเหตุอันไม่ทัง่ายพวกน้ท่านเกาจะลืมไปแต่ที่ท่านของพระเจ้าจะหักช้าอันเกาอกางานของพระเจ้านี่ย่ายช้าสมผ่าโบราณไปมองตนทประการหลายพื้นหลายพื้นแล้ก็มีเครื่อง ฮัตกรรมต่างๆที่เราพบข้าวประชาอื่นในซาุไปข่าวประามีโอกาสจะไปเยี่ยมยามเรียกกันอกการเคืไปเวียยาบกข้าพเระาแด้นข้าพเระาที่นี่ต่อครับสำหรับข้าพเระาาสำหรับตัวนี้ข้าพเร้าพข้านี่ยค้นแซดจะมีใจหรืว่าดะวถ่ายวดีโอดยแต่ไม่พร้อมใหงาเเด้งคกเสื้อ